ครับวันนี้นะครับพี่จิรพันธ์นะครับได้มาร่วมบริจาคเสื้อเป็นกองทุนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะครับก็ขอขอบคุณพี่เขามากนะครับครับพี่ครับ ก็รายได้ตรงนี้พี่เขามอบเสื้อให้เราเนี่ยเราจะนำไปจำหน่ายหรือว่าแจกในกิจกรรมของมวลชนเสื้อแดงนะครับ เพื่อใช้เป็นเงินทุนในการเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่จิรพันธ์มากครับ เอาอะไรหน่อยไหมพี่ให้กำลังใจผมให้กำลังใจผมหน่อยไหม
ก็คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอดเวลานะครับ เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วถ้ามีโอกาสมีเวลาจะมาพยายามมาร่วม
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
หนีปฎิญญาหน้าศาลนะครับเรามาพบกันอีกครั้ง ที่เก่า เวลาเดิมนะฮะ เสวนาบาทวิถีถนนคนเดินเทวดาไม่กล้าเดินผ่าน ใช่ไหมเทวดาจะต้องกลัวนะที่นี่นะ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะฮะที่อื่นที่เขาอัปเดตอะไรนะเป็นข่าวสถานการณ์ติดเกาะติดรัฐสภาใช่ไหม เกาะติดทำเนียบรัฐบาล เราเกาะติดคุกฮะ เดี๋ยวขอเชิญป้าน้อยนะฮะมาเล่าสถานการณ์ที่คุกนะครับผม
ค่ะ ก็เพิ่งกลับจากไปร่วมทำบุญกับแดง50 เขตมาที่สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ ไปกับพี่ๆเขา ก็ได้ไปร่วมทำบุญสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กลับมา ก็คิดว่า พวกเราที่ออกจากที่นี่ไปเมื่อตอนเย็นก็คงจะไปร่วมงานที่สามเหลี่ยมดินแดงนะ เห็นว่ามีถึง3 ทุ่มนะคะ ค่ะ ก็มีคงจะมีทั้งปราศัยแล้วก็ดนตรีนะคะ เห็นเปิดเพลง112 เพลงของวงไฟเย็นอยู่นะคะ ก็พ่อแม่พี่น้องก็มากันเยอะค่ะ ก็จะขอ เล่าความคืบหน้าของคุณสุรชัยสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมานี้ก็ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ได้ส่งตัวคุณสุรชัยไปที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนเวลา1 วันค่ะ ทีแรกบอกว่านัดวันที่ 15 นะคะ ฟังผลเกี่ยวกับตรวจหัวใจเมื่อวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมที่แล้วค่ะ ก็ไปเจอ คุณสุรชัยก็ ปรากฏว่าหมอบอก นัดให้มา อะไรเขาเรียกว่าวิ่งบนสายพานเดินบนสายพานนะคะตรวจหัวใจอีกครั้งก็นู่นละค่ะวันที่2 กรกฎาคม อาจจะเป็นคิวยาวก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูผลจากการที่ให้ยาลดการทำงานหนักของหัวใจอะไรก็ไม่ทราบอะค่ะที่ให้มาเดือนที่แล้วอยู่ ก็สภาพทั่วๆไปก็ปกติดีค่ะกำลังใจดี พูดเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เป็นมะเร็งกล่องเสียงถูกตัดไปแล้วก็พูดไม่ได้อะไรอย่างที่ข่าวลงอะค่ะ
ก็ตอนนี้อาจารย์สุรชัยก็สบายดีนะฮะและนักโทษท่านอื่นๆได้เยี่ยมไหมครับป้าน้อย นักโทษท่านอื่นๆได้เยี่ยมไหม เป็นไงบ้าง
วันนั้นก็ไปได้เยี่ยมคุณสมยศนะคะคุณสมยศกับคุณหนุ่มแล้วก็คุณทองสุขหลาศก ส่วนคนอื่นนี้ เราก็ไม่ได้เยี่ยมเพราะตีเยี่ยมได้ครั้งละ2 คน ค่ะ
อ๋อ
ได้เจอคุณโจแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเราไปสาย ก็ทุกคนก็สบายดีค่ะ ฝากขอบคุณทุกคนที่ว่าส่งกำลังใจไปให้ค่ะ ยังสบายดีแต่ก็ยังอยากไปอยู่รวมกับพี่น้องหลักสี่เมื่อไหร่ไม่ทราบค่ะจะได้ย้ายไป ค่ะ
ตอนนี้เรามีป้าน้อยนะเป็นนักข่าวประจำคุกนะฮะคอยอัปเดตตลอด เป็นนักข่าวประจำคุกนะ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวก็วันนี้มีวิทยากรพิเศษนะฮะก่อนที่พี่วัดวรยางกูลจะมานะครับผมมี ไม่รู้นะผมอ่านประวัติศาสตร์แต่ผมอ่านน้อยนะฮะ เข้าใจว่าจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่เห็นนะฮะว่าสามารถต่อสู้กับ112จนถึงชั้นศาลฎีกาได้นะฮะ หาจริงๆหาน้อยมากนะฮะไปไล่เช็คประวัติศาสตร์ดูได้เลยนะประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะฮะ ปกตินี่ยอมความนะศาลชั้นต้นนี่เป็นกรณีเคสเยอะที่สุดเต็มที่สุดเลยอุทธรณ์นะฮะ แต่ว่า นักเขียนท่านนี้นะเป็นนักเขียนฝีมือดีด้วยนะฮะแล้วก็พูดเรื่องนี้มานานพอสมควรนะฮะใช่ไหมครับอาจารย์ นะฮะพูดเรื่องเกี่ยวกับ สาบานนะฮะอันนี้พูดจริงๆนะแต่ว่าเราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความมุ่งร้ายหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะก็คือด้วยความสุจริตนะฮะแต่ว่าในประเทศนี้เนี่ยแค่พูดถึงเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกอคตินะฮะแล้วก็ ถูกจับนะครับผม แนะนำตัวนะฮะ อาจารย์บัณทิต สมออาริยาครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีมหากรุณาธิคุณเสียสละเวลามาฟังผมพูด ผมจะพูดให้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินไทย และจะพูดให้เป็นประโยชน์ต่อคนไทยทั้งแผ่นดินในเวลาอันสั้นที่สุด นะครับจะให้ผมเริ่มต้นอันไหนก่อนดี
ให้เริ่มต้นอันไหนก่อนดีผมอ่านหนังสือของอาจารย์บัณทิต สมอล อานียานะฮะ ก็ เอาเป็นว่านะฮะ ขอเล่าเหตุการณ์ตอนที่ถูก จับด้วยมาตรา112กันทำไมถึงไม่ถูกจับฮะก็ปีอะไร
ครับ ปลายปี 47 ครับ
โอ้โห
คือสาเหตุที่ผมถูกจับเพราะว่าที่โรงแรมโซนทวิน นะครับกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญเขาจัด หัวข้อหนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อเขาสัมมนาคุยกันเสร็จแล้วเขาก็เปิดโอกาส ให้คนฟังนี่ขึ้นไปพูดแสดงความคิดเห็น ผมก็ยกมือขึ้นพูด ข้อความที่ผมพูดว่า ภายในศาลสถิตยุติธรรมของทุกประเทศในโลก สมควรที่จะมีเพียงตาชูเท่านั้นที่ติดไว้ภายในศาลนั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม นอกจากนี้แล้วก็ไม่ควรติดรูปอื่นใด หรือไม่ควรติดรูปบุคคลใดไว้ภายในศาลอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเอารูปของผู้ปกครองที่มีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายไปติดไว้ภายในศาลโดยเด็ดขาด
ตอนนั้นนี่ผู้พิพากษามีกี่คนนะลุง
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผู้พิพากษามีกี่คน
ประมาณ
อยู่ในห้องประชุมมาตั้ง500 กว่าคน คือมีคนฟังมีคน อภิปราย นะครับอันนี้คือข้อความหนึ่งที่เขาหาว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ข้อความที่เขาหาว่าหมิ่นยังมีอีก2 3 4ข้อความ ข้อความนั้นมีว่า ไว้ผมจะ
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยข้อความโอเคเอาเป็นเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
มัน ไม่ให้พูดเหรอ
อ่ะก็พูดได้ครับแต่ว่าเรียกนิดนึงนะเรียกนิดนึงพอดีออกอากาศสดถ่ายทอดสดอยู่นะฮะ
อ๋อครับครับ เมื่อผมพูดแสดงความคิดเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ต่อมาเขาก็จับผมเข้าคุกเลยเขาออกหมายจับเลยไม่ได้เป็นหมายเรียก นะครับ แล้วผู้ที่จับผมไปแจ้งความจับคือพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภและเขาไปจับเพราะว่ามีองคมนตรีคนหนึ่งสั่งให้เขาไป ฟ้องศาลให้ออกหมายจับผมเลยครับ
องคมนตรีคนหนึ่งกับประธานองคมนตรีคนหนึ่งนี้ไม่เหมือนกันนะฮะคนละชื่อกัน
ไม่เหมือนกันครับครับ
<laughs> บอกชื่อได้ไหมฮะบอกชื่อได้นะฮะ
ผม จำไม่ได้ผมไม่รู้ว่าตัวไหนแน่
อ๋อ เออใช่มันมีหลายตัวนี่หว่า เออ แล้วจำไม่ทราบใช่ไหมฮะลุง
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะ
แต่ว่าข้อความนั้น เดี๋ยวนะ อาจารย์ทองใบทองเปาอ่านข้อความของผมแล้วก็บอกว่าให้ต่อสู้ว่าผมเป็นโรคจิต
ครับ
ก็เลยต่อสู้ว่าเป็นโรคจิตพยานฝ่ายผมก็ลงไปให้การต่อศาลว่าผมเป็นโรคจิต แล้วหมอก็ลงความเห็นว่าเป็นโรคจิตเพราะต้องการจะช่วยผม
อืม
หมอเขาอ่านข้อความนั้นแล้วว่ามันไม่หมิ่นแต่เขาทำตามเทคนิคของศาลของกฎหมายอย่างข้อความที่ผมบอกว่าเจ้าของหมาที่รักหมาของตนมากย่อมจะยกหมาของตนให้มีค่าเท่ากับคนก็ได้หรือจะกดคนให้มีค่าเท่ากับหมาที่ตัวรักก็ได้แต่การที่เจ้าของหมาจะกดคนทั้งแผ่นดินให้มีค่าเท่ากับหมาที่ตัวรักเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำ
อืม
ผมพูดไปงี้ปรบมือนี่เห็นว่ามันหมิ่นหรือไม่หมิ่นลองบอกดิ
ผม
เอา
อันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับผมว่าไม่หมิ่นนะ
ไม่
มันไม่มีอะไรประโยคไหนที่กล่าวถึงตัวบุคคลเลยอะฮะ เพราะว่าหมานี่ไม่ใช่ตัวบุคคลนะ <laughs> ถูกป่ะนะฮะ อันนี้เราตีความนะฮะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่นะ
ครับ
แล้วแต่คนจะตีความเพราะว่าผู้พิพากษาประเทศเราเนี่ย กับเรา กับมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยเวลาตีความมันไม่เหมือนกันนะฮะ
ใกล้ๆหน่อยเหรออ๋อครับ
แล้ว ตอนนี้ ไปติดคุกอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ติดคุกอยู่98วันมันไม่ยอมให้ประกันเลยพอครบ12วันมันมาเรียกว่านายคนนี้จะรับสารภาพหรือไม่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่รับสารภาพ ก็ยืนยันมาตลอดจนกระทั่งครบ7 ผลัด90กว่าวันก็จึงได้ประกันดร.ปีเตอร์คอลเลจเป็นคนประกันให้ผมในศาลชั้นต้น 200,000 บาท
200,000 บาท
ศาลชั้นต้นเขาลงความเห็นว่าผมเป็นโรคจิต
อ๋อ
ก็เลยตัดสินจำคุก4 ปี นี่พวกท่านดีใจที่ผมเป็นโรคจิตหรือไง
ดีใจที่พี่ดีใจที่ลุงรอดนะครับ <laughs> คือปัญหาน้อยมากเลยนะลุงจริงๆไปไล่เช็คประวัติศาสตร์ดูได้เลยนะ
อีกข้อความหนึ่งผมบอกว่าการลดโทษหรือการอภัยโทษให้แก่นักโทษ เพึงกระทำได้ด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียวเท่านั้นคือนักโทษนั้นจะต้องสำนึกถึงความผิดของตนและตั้งใจที่จะไม่ทำความผิดซ้ำอีกการลดโทษหรือการอภัยโทษให้แก่นักโทษด้วยเหตุผลเพียงเพื่อเป็นการสร้างบารมีให้แก่ผู้ลดโทษหรือให้แก่ผู้อภัยโทษนั้นสมควรสิ้นสุดลงได้แล้วนับจากบัดนี้เป็นต้นไป
นะเราจะไม่ใช้ตรรกะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าตามวัดมาใช้กับคนใช่ไหม นะใช้ไม่ได้นะฮะอันนี้
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ตอนนี้คดีถึงไหนแล้วฮะคดี
คดีตอนนี้คือศาลชั้นต้นตัดสินว่าจำคุก4 ปีแต่เป็นโรคจิตให้รอลงอาญาไว้3 ปีแล้วให้รายงานความประพฤติ2
อ่า
ปีผมก็ไปรายงานความประพฤติมันครบตามกำหนดเสร็จแล้วอัยการส้นตีนมันก็อุทธรณ์อีก
อัยการส้นตีน
ไอศาลเลยตัดสินให้จำคุกผม2 ปี 8 เดือนไม่รอลงอาญา
อันนี้คือศาลอุทธรณ์
ศาลอุทธรณ์ดร.ปีเตอร์ก็ต้องรีบเอาเงินจากอเมริกามาประกันให้ผม300,000 บาทผมจึงได้รอดตายห่าในคุกไม่งั้นผมจะต้องตายห่าก่อนอากงอีก
นะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในฎีกา
อยู่ในศาลฎีกา
โอเคนะฮะ
ครับ
ก็อยู่คดีอยู่ชั้นศาลฎีกามานานเท่าไหร่แล้วฮะ
หลายปีแล้วอยากให้มันอยู่ไปตลอดชีวิตของศาลฎีกาผมจะตายห่า
ยังอยู่ไปเลยใช่ไหม แบบแกล้งทำเอกสารหายอะเนาะ
มันมีข้อความหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินไทยมากที่เขาหาว่าหมิ่นข้อความนั้นผมพูดบอกว่าคนบางคนคนบางครอบครัวคนบางกลุ่มเป็นผู้ที่มีอำนาจอยู่เหนือกองทัพ ดังนั้นเขาเหล่านั้นจึงมีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายมีอำนาจอยู่เหนือคนทั้งประเทศมีอำนาจอยู่เหนือฟ้ามีอำนาจอยู่เหนือสวรรค์มีอำนาจอยู่เหนือพระผู้เป็นเจ้าแต่เราไม่ต้องการให้เขาเหล่านั้นมีอำนาจอยู่เหนือความเป็นธรรม นี่คือข้อความที่เขาหาว่าหมิ่น ต้องไปถามมันไม่ใช่ถามผม
ต้อง ข้อความนี้รู้สึกว่าผมอ่านแล้วนะฮะอยู่ในหนังสือ
มีฮะ
อยู่ในหนังสือของลุงบัณฑิตนะท่านใดอุดหนุนได้นะฮะข้างหลังมีจริงๆมีวลีดีๆข้อความดีๆแล้วก็ปรัชญาดีๆอยู่ในหนังสือเล่มนั้นเยอะมากเลยนะผมอ่าน3เที่ยวแล้ว
ครับครับดีขอบคุณที่ยังอ่านผม
อ๋อลุงบัณฑิตนะฮะ ด้วยความเมตตานะกลุ่มปฎิญญาหน้าศาลนะครับผมจะมอบให้กลุ่มปฎิญญาหน้าศาลไปช่วยขายนะในครึ่งราคา ครึ่งหนึ่ง จะมอบให้กลุ่ม <laughs> ครับผม นะฮะปรบมือให้ลุงบัณฑิตด้วยนะครับ
คือผมบอกความจริงนะครับผมไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อเงิน ไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อชื่อเสียงไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อให้คนมายกย่องผมแต่ผมเขียนหนังสือเพื่อที่จะบอกความจริงให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้รู้ไว้และผมกำลังรอโอกาสนั้นอยู่
ลุงได้บอกไปแล้วนะฮะสุดยอด ชอบไหมครับ มีใครมีคำถามมาถามอะไรลุงบัณฑิตอีกไหม
ช่วงงานศพอากงอะค่ะคุณบัณฑิตก็ได้เอาหนังสือเกี่ยวกับ
7 ชั่วโมงแห่งความสุขกับบิลคลินตันครับครับ
7 ชั่วโมงแห่งความสุขกับบิลคลินตันนะคะเอาไปมอบให้เป็นที่ระลึกในงานศพของอากง200 เล่มนะคะค่ะแล้วก็อยากมอบพวงหรีดให้ในฐานะเพื่อนนักโทษการเมืองด้วยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ผมมีความคิดอย่างนี้นะครับว่าผมเป็นผู้ชี้ข้อบกพร่องให้แก่เขาเขาควรจะให้รางวัลผมไม่ใช่เอาผมเข้าคุก ถ้าเขาทำอย่างที่ผมบอก สถานการณ์ก็จะดีขึ้นสังคมไทยก็จะน่าอยู่ขึ้น นะครับ มีอะไร ลูกผมมันขอร้องผมว่าป้าอย่าขึ้นเวทีเลย ผมก็รับปากมันแต่ผมต้องมาขึ้นอีก
อ้าว
ผมถือว่าถ้าผมเป็นคนธรรมดาไม่รักษาคำพูดกับลูกไม่เป็นไรแต่ไอ้คนที่มันมีอำนาจมันพูดจาสับปรับเชื่อถือไม่ได้ไอ้นี่มันเลวกว่าผมอีก
ลุงคำถามผมมีคำถามนิดนึงนะฮะ
ถามมากๆสิผมจะได้ตอบยาวๆ
ศาลชั้นต้นนี่ลุงใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะ200,000ใช่ไหม
ประกันนะคือไม่
ประกัน 200,000
ศาลชั้นต้นตัดประกันอยู่200,000ให้ออกมาสู้คดีแต่แล้วศาลชั้นต้นก็ตัดสินให้ปล่อยไม่ให้รอลงอาญาแต่แล้วผมจะบอกไอ้อัยการหน้าส้นตีนนั่นแหละมันไปอุทธรณ์
อ่า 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 อ่า
ศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินผมจำคุก2 ปี 8 เดือนไม่รอลงอาญาก็เลยต้องเอาเงิน300,000มาประกันต้องขอบคุณดร.ปีเตอร์คอลเลจถ้าไม่มีดร.ปีเตอร์คอลเลจผมจะตายก่อนอากงซะอีกครับ
จะถาม คือจะถามลุงว่าลุงคิดยังไงฮะตอนนี้เขาประกันตัวเนี่ยคนเราไม่ต่ำกว่า2 ล้านกว่าเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ประกันตัวเลย
ก็คือผมคิดว่ามันคงจะมีความละอายแก่ใจอยู่บ้างมีความเป็นคนเหลืออยู่บ้างมันเลยให้ผมประกันเพราะข้อความนั้นผมสามารถอธิบายได้ว่าไม่เป็นการหมิ่นเลยแต่มันไม่ให้ผมอธิบายในศาลมันบอกว่าผมเป็นโรคจิตก็ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอธิบาย ก็มีแต่พยานฝ่ายผมไปให้การว่าผมเป็นโรคจิต ที่จริงนะครับ ในปี 2518 ผมทำหนังสือดาวแดงก็เจอข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ในสมัยนั้น ไอ้จักรพรรดิไฮเลเซเลสซี่แห่งเอธิโอเปีย มันปกครองประชาชน 18 ล้านคนแต่มันก่อโกยมีเงิน 300,000 ล้านบาทผมเลยเขียนหนังสือดาวแดงบอกว่าจักรพรรดิปีศาจ 300,000 ล้านเสวยเพชรพลอยและเมล็ดทองคำเป็นอาหารส่วนประชาชนต้องกินน้ำเลือดน้ำหนองของแผ่นดิน ก็ต้องถามคนไทยนะครับตอนนี้คนไทยกินน้ำเลือดน้ำหนองของแผ่นดินอยู่บ้างไหมมีไหม
แล้วให้อาจารย์พูดถึงนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะทำยังไงดีคะยังมีพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำ
ครับ
มันจะมีทางออกยังไงที่ให้เขาได้รับการปล่อยตัวคะ
อาจารย์ทำถูกแล้วพวกเราทำถูกแล้วที่ยืนหยัดสู้ในขณะที่คนส่วนใหญ่มันไปดูเต้นรำร้องเพลง ต้องยืนหยัดสู้สู้เท่านั้นที่จะนำชัยชนะมา ผมอยากจะพูดว่าครั้งหนึ่งนะครับ เลนินเขาบอกว่าสิ่งใดที่เป็นความเจริญขึ้นของประชาชนชาวรัสเซีย สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นที่พอใจของรัฐบาลของพระเจ้าซาร์ตอนนี้สิ่งใดที่เป็นความเจริญขึ้นของประชาชนชาวไทยสิ่งนั้นเป็นที่พอใจของรัฐบาลของไอ้อภิสิทธิ์หรือเปล่า
นะแล้วอย่างวันนี้นะคะอาจารย์ดูไปทางนู้นนะคะมีกล้องวงจรปิดมาแล้วค่ะ
ครับ เอาเชิญให้มันถ่าย
เป็น <laughs> ไงคะพี่น้องกลัวกันไหมคะ อาจารย์บอกว่าให้เรายืนหยัดต่อสู้ยังสู้อยู่ไหม นะคะ
ผมจะบอกความจริงนะครับถ้าผมเกิดบนผืนแผ่นดินนี้และถ้าผมเป็นคนไทย ผมจะต่อสู้ด้วยความรักชาติรักศาสนารักความเป็นธรรมถึง 100% แต่ผมมาจากเมืองจีนอายุ6 ขวบอยู่ในเมืองไทยมา60 กว่าปีผมแสดงความรักชาติรักศาสนารักความเป็นธรรมได้ 10% หรืออย่างมากก็ 15% เท่านั้นทั้งนั้นที่ผมแสดงความรักชาติรักศาสนารักความเป็นธรรมเพียง10 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็หาว่าผมหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถ้าผมแสดงความรัก 100% ก็จบแล้วผม มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านแสดงความรักชาติรักศาสนารักความเป็นธรรมเกินร้อยแล้วท่านก็ถูกฟ้องว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถึง3 ครั้งนั่นคืออาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ แต่ท่านไม่ติดคุกเพราะว่าท่านบอกว่าท่านเป็นนักเขียนนักแปลที่เป็นอำมาตย์ท่านพูดอย่างนั้นส่วนผมเป็นนักเขียนนักแปลที่เป็นไพร่ก็ต้องติดคุกไป
มันต่างกันอยู่ตรงนี้คำเดียวเนี่ยค่ะอาจารย์
<laughs> แต่ยังไงอย่าไปเอาอย่างอาจารย์สุรักษ์นะเพราะว่า ถ้ารักชาติรักศาสนารักความเป็นธรรมเกินร้อยก็จะถูกจับเหมือนอาจารย์เนี่ยถูกฟ้องแต่ท่านไม่ติดคุกเพราะว่าท่านเป็นอำมาตย์ส่วนพวกท่านมีใครเป็นอำมาตย์บ้างไหมในนี้
ไม่มีค่ะ เป็นราษฎรค่ะ
ราษฎร ครับครับ
แล้วสถานการณ์อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าศาลอาญานะคะ ศาลหนึ่งนะที่เขาไป แปะคำว่าศาลโดยคณะคมช.ในรัฐธรรมนูญฉบับ 2550 นะคะก็คือตุลาการ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะ ในรัฐธรรมนูญ 2550 ก็บอกว่าให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตาม รัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ
49 มาเป็นศาลเลยนะคณะเผด็จการมาตั้งให้เป็นศาล
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้แสดงฤทธิ์เดชมากมายนะคะจะทำให้
ครับ
ตัวแทนของประชาชนที่เราเลือกไปเนี่ยทำงานไม่ได้ถอดถอนมั่งทำงานไม่ได้มั่งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองไงคะ
ครับ อันนี้ต้องเอาคำตอบของอาจารย์มานิตจิตจันกับท่านพูดในเอเชียอัปเดตผมเปิดดูแล้วดูของอาจารย์หวานผมก็ชอบ <laughs> ท่านบอกว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นของโจรก็ต้องฉีกทิ้งแล้วร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนเพราะ สมาชิกสภา รัฐสภาเป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากประชาชนเพราะนั้นสมาชิกเหล่านี้จึงมีสิทธิ์ที่จะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการทิ้งแล้วร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมานี่คือคำตอบของอาจารย์มานิตจิตจันกับเพื่อนผมจำได้ผมสมองยังไม่เสื่อม ท่านเชื่อไหม ในชีวิตจริงของผมนะ ถูกหาว่าเป็นโรคจิตถึง3 ครั้ง ครั้งแรกผมเสือกเอามุ้งไปกางนอนหน้าสถานทูตรัสเซียมันหาผมบ้า มันจับผมส่งโรงพยาบาลโรคจิตแล้วยึดช็อตสมองผมผมต้องเอาแก้วแทงขาตัวเองขอโทษเนี่ยเพื่อรักษาสมองไว้นั่นครั้งแรก ครั้งที่สองก็ทำดาวแดงมันก็หาว่าบ้าอีกส่งเข้าโรงพยาบาลบ้าหมอก็ลงความเห็นว่าผมเป็นบ้าอีกเป็นโรคจิตทั้งที่ผมไม่ได้เป็นแล้วนี่คือครั้งที่สามมันก็ลงความเห็นว่าผมเป็นโรคจิตครั้งที่สามนี่เขาลงความเห็นเพื่อช่วยผมแต่ครั้งสองครั้งแรกมันลงความเห็นเพื่อจะช็อตไฟฟ้าสมองผมผมพยายามต่อสู้เพื่อไม่ให้สมองผมถูกช็อตถ้าผมถูกช็อตสมองเมื่อตอนที่อายุผม20 กว่าป่านนี้ผมตายไปแล้วเพราะสมองมันจะแห้งเหี่ยวแล้วจะใช้สมองไม่ได้แล้วก็จะอายุสั้นครับเพราะนั้นต้องระวังไว้
ทำไมอำมหิตเหลือเกินนะฮะกระบวนการเหล่านี้
นี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริง มันมีอีกอันหนึ่งนะครับ เลนินเขาตั้งคำถามว่า ระหว่างการตั้งธนาคารกับการปล้นธนาคารอย่างไหนเป็นอาชญากรรมอันนี้คือคำถามของเลนินนะต่อไปนี้คือคำถามที่ขยายออกมาระหว่างการที่เราคุกเข่ากราบเทวดากับการไม่คุกเข่ากราบเทวดาอย่างไหนเป็นอาชญากรรม ที่จริงมีคำถามนี้อีกเยอะแต่ว่าอย่าถามมากเลยเดี๋ยวมันก็สั่งให้ศาลฎีกาเรียกผมเข้าคุกไปผมก็ถูกกระทืบตายหาแน่ <laughs> หนีไม่ทันตอนนี้กำลังจะเตรียมหนีไปอยู่ประเทศลาวนะเพราะประเทศลาวผมเขียนไว้หนังสือเล่มนี้ มันมีสิ่งที่มีคุณค่า3สิ่งคือ1มีความเป็นธรรมมีความเป็นธรรมในระบอบการปกครองและมีความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมข้อที่2สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีเสรีภาพที่จะพูดความจริงความดีงามความถูกต้องได้โดยไม่ผิดกฎหมายเหล็กมาตรา 112 และประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยครึ่งบาทที่ช้ำเลือดช้ำหนองไอ้ประชาธิปไตยครึ่งบาทนี่ประชาธิปไตยโรคจิตครับ
ค่ะ อาจารย์สัปดาห์หน้าก็จะถึงวันชาติ 24 มิถุนายนนะอาจารย์พูดถึงคำว่ารักชาติ
ครับครับ รักศาสนาและรักความเป็นธรรมครับ
อาจารย์มีอะไรจะกล่าวเกี่ยวกับวันชาติที่จะถึงคะ
ก็คือตามที่เราประวัติศาสตร์บอกว่าวันที่ 24 มิถุนาคือวันชาติไทย นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเพราะนั้นก็ต้องเอาวันที่ 24 มิถุนาเป็นวันชาติครับ ครับครับ
แต่ว่ารัฐบาล นี้ยังไม่ค่อยจัดงานอะไรนะฮะ
ครับ
เขาคงจะไม่กล้านะคะอาจารย์ทำไมฮะทำไมคนไม่กล้าจัดงานวันชาติมันเป็นยังไงฮะ
ก็พวก เพราะว่าเขากลัว ผมจะพูดอย่างนี้ คือผมจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างมนุษย์เสื้อเหลืองกับคนเสื้อแดงไอ้มนุษย์เสื้อเหลืองมันมีเส้นตามที่พลตำรวจเอกโกวิทพูดบอกว่า มนุษย์เสื้อเหลืองมันมีเส้นแต่ผมจะพูดต่อไปอีกนะครับว่ามนุษย์เสื้อเหลืองมันมีปลอกคอและ มนุษย์เสื้อเหลืองมันมีมือที่มองไม่เห็นและมีส้นตีนที่มองไม่เห็นอุ้มชูมันอยู่ ส่วนคนเสื้อแดงไม่มีปลอกคอ ไม่มีเส้นแล้วก็ไม่มีมือที่มองไม่เห็นอุ้มชูมีแต่มือของพวกเราเนี่ยอุ้มชูกันอยู่
ก็ตอนท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากกับลูกๆหลานๆนักต่อสู้รุ่นใหม่ๆบ้างคะ
ผมก็จะบอกนะครับว่าผมเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนอายุ6 ขวบอยู่มา60 กว่าปีผมยังสู้แล้วท่านเป็นคนไทยแท้ไม่สู้ท่านไม่อายผมเหรอ
ขอบคุณมากค่ะปรบมือให้อาจารย์บัณฑิตอานียาดังๆนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ